สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ อ๋อ ช่วงนี้ก็ได้มีการ วางแผนหมดแล้วนะครับ โยกย้ายเงินหมดแล้ว นะ ไปซื้อลงซื้อรถเอาเงินไปทำบ้านให้กับ ลูกหมดแล้ว อ่ะ ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่ใช้ยายครับพี่ครับ ตัวเขาตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงนิทาน กดหัวใจมาสามดวงครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับ มีข่าวรายงานมาว่า ผู้หญิงคนนี้ครับ ยักยอกถ่ายเทเงินนะครับ ไปในบัญชีสะดุ้งเยอะ นะครับ แล้วก็ได้มีการถอนเงินออก แต่มันก็ยังมีประวัติ นะครับ ฝากไว้ให้ ถ้ามีการร้องสรรพากรขึ้นมา เขาจะตรวจย้อนหลังหมดเลยนะ นะครับ ตรวจย้อนหลังหมดเลยนะ สามบัญชีเนี้ยนะครับ ที่มีรายชื่อเนี่ย นะครับ ก็มีการตรวจย้อนหลังหมดเลย ตั้งแต่ปีหกสาม คุณจะถอนเงินออก คุณจะอะไรยังไงก็เรื่องของคุณ นะครับ อยู่ที่ว่าคุณได้เสียภาษีส่วนบุคคลหรือเปล่า เหมือนที่ผมโดนอะนะครับ ผมก็ถูกตรวจสอบเหมือนกัน นะครับ แต่เราเสียทุกอย่างนะครับ ถูกต้อง ครับ และและคุณนะดำ เสียถูกต้องหรือเปล่า นะครับ และที่สำคัญนะครับพี่ครับนะ ได้ข่าวมาว่าตอนนี้ก็นะครับนะ เอาเงินไปทำบุญทำบ้าน เร่งทำบ้านน่าดูเลย <coughs> นะพี่เพราะว่า เหมือนรู้ตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเองต้องติด นะครับ รู้ตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเองต้องติดอะไร ก็เลยต้องเร่งทำบ้าน นะครับนะ ส่วนรถเนี่ยนะครับ ก็มีคนซื้อให้ดูลักษณะนั้นมีคนซื้อให้ นะ น่าจะมีคนซื้อให้ครับ เรื่อง เรื่องรถเรื่องอะไร แล้วสิครับ ถ้ามีการร้องตรวจสอบเรื่องสรรพากรขึ้นมา ผมเชื่อว่า ไม่รอดหรอก ขนาดป้าโดนย้อนหลังเลยจริงปะป้าโดนไปสองล้าน แล้วพี่ลองคิดดูดิว่าผู้หญิงคนนี้จะโดนเท่าไหร่ เคยเสียหรือไม่ เพราะช่วงที่เกิดเรื่องใหม่ๆ ผู้หญิงคนนี้ไม่มีใคร <coughs> ไม่รู้ ไม่รู้ระบบ ไม่รู้ต้องทำยังไง การเสียภาษียังไง การอะไรไง ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ เป็นคนบื้อๆ เป็นคนบ้านๆ คนหนึ่ง นะครับ อาจจะมีเสียช่วงหนึ่ง แล้วก็เงียบหายไป ตีเนียนเงียบ นะครับ อุ้ย งานมาแล้ว มาแล้ว <coughs> ลืมเติมน้ำมัน อืม ข้างหน้ามีเติมมาเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับ โปรดติดตาม ตอนต่อไป ของผู้หญิงคนนี้ดีว่า ต้องเจออะไร นะ จะต้องเจออะไร <coughs> นะครับ อ้าว เตรียมเงินไว้เยอะๆนะ น้องดำ เตรียมเงินเสียภาษีไว้เยอะ ย้อนหลังอะ หนักแน่ นะครับ เล่นทุกช็อต เล่นทุกเรื่อง นะครับ ถ้าคุณยังทำผิดแล้วยังปากดีอยู่ จัดให้ <coughs> ก็ฝากไปถึงป้ายานะ พยาน นะครับ เช้านี้ตื่นมาดูคลิป ได้หลายคอนเทนต์เลยนะ คอนเทนต์ท้าทายสุดท้ายเป็นไง น้องดำก็สวยไป ป้าไม่สวยนี่ นะครับป้าอยู่ต่างประเทศ นะครับ แต่คนที่สวยคือใครอ่ะคือน้องดำ จริงไหมครับอืม เพราะฉะนั้นท้าทายไปเยอะ ป้า นะ ป้าท้าทายระบบเยอะๆป้าจะได้ดูว่านะครับระบบของแคะโคงเป็นยังไง ไม่ใช่ระบบสามชาตินะ เข้าใจแบบว่า วันนี้เดี๋ยวก็รู้นะครับ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นะครับ ป้าติดตามให้ดี นะครับป้าติดตามไปให้ดีๆป้าเข้ามาป้าอย่าลืมกดไลค์ช่องผมด้วยนะ เนี่ยผมรู้ว่าป้าดูอยู่ นะ แล้วแคะฟ้องจริงนะยี่สิบนี้เจอกัน นะครับยี่สิบนี้เจอกัน นะแคะฟ้องจริง แคะไม่ได้ทำคอนเทนต์ นะครับ แคะฟ้องจริงแคะไม่ทำคอนเทนต์ เพราะฉะนั้น รอติดตามชม นะป้านะ ป้าปากดีไปเถอะ นะครับ <coughs> แล้วป้าไม่ต้องกลัวว่าผมไปชุมพรแน่นอน นะป้านะ ไม่ต้องห่วงรอให้เอกสารอะไรทุกอย่างพร้อมรอให้หมายเหมือนออกก่อน ผมไปชุมพรแน่นอนป้า เข้าใจปะเออ ต้องออกมาท้าทายผมเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น เราพบกัน แล้ววันนี้ป้าติดตามดูนะว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ อะไรจะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ ไอไลน์หิวแสงแล้วเด้งมาแล้ว ไม่ให้แสงนะครับไม่ให้ค่า นะ เออ ไม่ให้แสงไม่ให้ค่า นะครับกับไอไลน์ นะครับ ไปพี่ครับเดินทางไปกันครับไปที่สปอกัน นะครับเป็นกำลังใจให้กันในวันนี้ครับทุกคนนะครับ ก็ เราทำงานอะเราลงพื้นที่จริง ไม่ได้บ้าน้ำลาย นะครับ เหมือนยาน เที่ยวนั่งท้าคนนู้น นั่งท้าคนนี้ นะครับ เที่ยวบิดนะครับต่างๆนานา <coughs> อืม แต่ป้าไม่ต้องเครียดนะ กับการที่ผมจะไปหาพ่อป้าเนี่ย นะอืม <coughs> ป้าไม่ต้องเครียด นะครับ วันนี้ทุกอย่างจะได้รู้กันว่าสิ่งที่ ทุกคนรอคอยคืออะไร นะครับวันนี้จะได้รู้ เมื่อคืนนี้นะครับจระเข้หรือใหม่ชาละวันก็ได้ลงไปแล้ว บางส่วน นะครับบางส่วน นะครับ อืม เพราะฉะนั้น ก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วย นะครับ ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ป้าไปดูช่องผมเชื่อว่าป้าดูแล้วเมื่อคืนนี้ช่องจระเข้อะนะแต่ป้าพยายามที่จะหาว่าคืออะไรวะ มันไปทำอะไรกันวะคือป้าไม่รู้ไงป้าโง่ไง เข้าใจปะอืม ป้าไม่รู้ไปป้าโง่ไง นะครับป้าจงป้าจงโง่ต่อไป นะครับ โอเคพี่นะก็เป็นกำลังใจให้กับแค่โคงด้วยวันนี้ นะครับ ก็ เดินทางครับลงมาที่แคะก็นอนอย่างเดียวครับบอกแล้วว่าคืนนี้นอนไวไม่นอน นะครับ นะแคะแคะนอนนะพี่ แคะ โอเคนะพี่แล้วก็คลิปนี้ขอกำลังใจให้พวกเราสามคนนะครับ นะครับเดินทางกันนะครับนะ ลุย ใครพร้อมลุยของหัวใจสามดวงครับ ใครพร้อมลุยกับพวกเราขอหัวใจสามดวง ครับ ไปครับทุกท่านไปเจอกันนะครับที่สปอครับผม นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ น้ำมัน โอเคครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ